Crowd1 คือโครงข่ายธุรกิจออนไลน์ยุคใหม่ เป็นครั้งแรกที่ผู้ใช้สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีสุดล้ำ เพื่อสร้างธุรกิจของตนเองและสร้างรายได้ระยะยาวได้จริง เราทำงานกับหลากหลายอุตสาหกรรมออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และบริษัทต่างๆ ที่ดีที่สุดในอีคอมเมิร์ซ การท่องเที่ยว เกมส์ และไลฟ์สไตล์เทรนด์ เราคือธุรกิจ 5 นาที ไม่ต้องมีความรู้มาก่อน ทุกคนสามารถเริ่มสร้างรายได้ได้ในไม่กี่นาที เราคือธุรกิจบนมือถือ 100%โมเดลธุรกิจที่ปฏิวัติวงการของ Crowd1 โดยทุกคนสามารถเข้าถึงได้จากทุกที่ ทุกคนสามารถไปถึงเป้าหมายการสร้างรายได้จากเครื่องมือของ Crowd1 และแผนการจ่ายโบนัสที่ทรงพลังที่สุด คุณเคยฝันอยากเป็นคนแรกในเรื่องอะไรบ้างไหม และนี่คือโอกาสของคุณ ที่จะเป็นผู้บุกเบิกและเปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณตลอดไป เลือกผลิตภัณฑ์ที่คุณชอบ แนะนำและรับรายได้แบบที่ไม่เคยได้มาก่อน
เริ่มกันเลย ลงทะเบียน คุณลงทะเบียนได้โดยผ่านลิงก์หรือ QR Code ที่ได้จากผู้แนะนำของคุณ เชิญชวน ถ้าคุณอยากเชิญผู้คนเข้าร่วมแชร์วิดีโอหรือ webinar ของเรา และเชิญพวกเขาด้วยลิงก์หรือ QR Code ของคุณ เลือกรายการโปรดจาก C1 Store ใน C1 Store คุณจะสามารถเลือกผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ต้องการขายได้ ติดตามข่าวสารเข้าร่วมอีเวนต์หรือสัมมนาของ Crowd1 เพื่อรับข่าวสารอัปเดตหรือติดตามสินค้าที่เปิดตัวใหม่ เฮ้ มาร่วมขับเคลื่อนไปพร้อมกัน ขอต้อนรับสู่บริษัท Crowd Marketing ที่โตเร็วที่สุดในโลก